ผมเป็นเกษตรกรที่ผมไม่เคยมีใบประกาศสักใบหนึ่งทำจาก
ให้
ไม่มีข้าวกิน กินน้ำมะพร้าวแทนข้าว กินน้ำมะพร้าวแทนข้าว
ครับวันนี้ก็พวกเรา พวกเราสามขอรุ่น สามสิบแปดนะอายุเฉลี่ยยี่สิบนะครับรุ่นนี้ <laughs> เท่าไหร่นะฮะ อ๋อสิบแปดได้เหรอครับกลับข้างหรือเปล่า <laughs> โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมกับอาจารย์เปี๊ยกจะพาชม สวนที่เราอยาก เนรมิตด้วยมือของเราเราเราคิดอะไรก็ทำเหมือนกันนะ
คิดไปก็ทำไป
อันนี้ผมขุดเอง ปลูกเอง
คือนี่ผมจะแมคโครไปซุกอยู่แล้ว
<laughs>
หันมาที่มันขุดอยู่นั่นแหละ
ใครอยากจะขุดโคกหนองนานะครับขุดได้นะครับแนะนำให้ซื้อน้ำแมคโครเหมือนผมนะฮะ
เออคันหนึ่งสองแสนเล็กๆมันขุดเถอะ
ซื้อเดือนเดียวคุ้มเลย
ได้โคกได้หนองนาเสร็จแมคโครยังอยู่
กมสามสิบห้ามีประมูลทุกเดือนครับไปประมูลได้เลยมีเป็นร้อยๆคันไปลองขับดูก่อนแล้วค่อยประมูลเอา เราเราซ่อมไม่เป็น
พี่ไรอะประมูล
บางนาตราดเราซ่อมไม่เป็นเราไม่ใช่ช่างก็ซื้อ ก็ซื้อคันที่มันโอเคหน่อยมี
พี่นะครับ มีคำถามซื้อ มีคนจะประมูลครับ แต่ว่าขาดคนขับทำไงครับ
<laughs>
ความสำเร็จที่ได้มาในวันนี้ ใช่
ที่ผมเห็นนะซื้อซื้อต้นประดู่ต้นขนาดเนี้ยไหม
ครับ
ไม่ใหญ่ขนาดนี้ซื้อมาเท่าไหร่
ปลาดูประมาณร้อยถ้านิ้วหนึ่งร้อยหนึ่งครับ
เห็นไหมเราปลูกต้นเล็กๆต้นละห้าบาทผ่านมาปีหนึ่งเหมือนกัน
ถ้าไซส์นี้ก็ขายประมาณสองร้อยครับ
อ่าเห็นไหม ได้มูลค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
จากห้าบาท
จากห้าบาทปีนึงไม่ต้องทำอะไรปลูกลงดิน
เป็นสองร้อย
เออฝังในดินเหมือนพ่อเลี่ยมว่านั่นแหละ
แล้วตอนล้อมนี่เอาดินไปเยอะไหมครับ
แค่แค่นิดเดียว
นิดเดียวเลยนะ
ใช่
แล้วลึกลึกอะครับ
เพื่อ
ไม่ลึกๆก็แค่แค่คืบไม่ถึงนี่
นิดเดียว
เขาตัดรากมาเลย
อ่า
เพื่อมันเผื่อมันมีเอ่อคำคำถามครับ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเมื่อกี้ที่พี่ณแชร์ไอเดียใช่ไหมว่าหนึ่งไร่พันหกร้อยต้น
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่หนึ่งไร่ แล้วก็ถ้าเราจะทำไม้ล้อมเนี่ย ก็คือมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นภายในหนึ่งปี
ใช่
ถูกป่ะครับ
หนึ่งปีหนึ่งปีก็คือสมมุติต้นละร้อย
อ่า
ถ้าขุดไม่ทัน
ครับ
ก็ปล่อยมันสองปีก็เป็นสองร้อย
อืม
อืม
แต่นี้ที่รองรับไม้ล้อม มันขึ้นอยู่กับเราหรือว่าขึ้นอยู่กับเอ่อสิ่งที่เราคิดไว้
เยอะ
คนเดี๋ยวนี้ปลูก มีคนที่อยากจะปลูกป่าแล้วใจร้อนเหมือนผมอะเยอะมาก
ก็วันนี้ที่ที่เชียงรายวันนั้นติดต่อมาเขาปลูกต้นไม้เขาซื้อไปปลูกห้าไร่เขาบอกว่าเราบอกว่าให้ลงทุนอีกแสนหนึ่งแสนเขารับได้แต่สิ่งที่แสนหนึ่งที่เขาผ่านมาเล็กเขาไม่ประสบความสำเร็จแต่อันนี้ประสบความสำเร็จเลยเนี่ยเราเขาสนใจแล้วตอนนี้
เยอะมาก เห็นเลยครับแล้วแล้วหนีหญ้าได้เลย
ครับ
อืม
แค่ขอแค่ปลูกหน้าฝนแล้วจบเลยครับ
เอาแล้วความแข็งแรงมันมันยังแข็งแรงเหมือน
แข็งแรงครับแข็งแรงมาก
แข็งแรงครับเพราะเขาล้อมดี
อืม
อ๋อ
ก็ดูที่เรามาปลูกไงไหมแตกใบทุกต้น
เพราะว่ามันต้องตัดรากแก้วตอนแรกต้องตัดรากแก้วออก
ผมบอกว่ารากแก้วมันไม่ใช่เรื่องสำคัญมันสำคัญตอนการงอก ที่มันปักลงไปไม่ให้ลมพัดพาน้ำพัดพาไปพอแตกราก แขนงรากนะฮะรากแก้วก็หมดความหมายนะครับเราอย่าไปบ้าที่รากแก้ว ต้นไม้ที่มีรากแก้วโค่นเยอะแยะไปไม่เห็นเลย
เราเราสังเกตครับเวลาเราวิ่งไปตามถนนหลวงที่เขาจะทำถนนใหม่
อ่า
แล้วเขาล้มลงอ่ะ
ไม่มีไม่มีรากแก้วเลย
แบนตั้งแต่เลย
รากแก้วอยู่แค่นี้หมดแล้วรากแก้วหลังจากนั้นก็อาศัยเขากินไปแล้วบางทีความเชื่อที่เรายังผิดๆกันอยู่เยอะ
ครับ
ถามนี้ครับ
นะเอางี้ดีกว่า
ครับ
ที่ผ่านมาน่ะสังเกตว่า ทำนา ร้อง
อืม
ข้าวแพงไอ้ข้าวราคาถูกมันราคาถูกอ้อยร้องแหกกระเจือแต่ไปดูคนขายต้นไม้มันมีใครขายต้นไม้ไม่ได้เอาต้นไม้มาทิ้งกลางถนนไหมมีใครต้นไหนร้องให้ใครช่วยเหลือไหม
อืม
นี่เราสังเกตแค่นี้คนขายต้นไม้ มันไม่มีใครช่วยเหลือเลยเขาอยู่ได้สบายเลยไม่มีคนจน
ครับ
เออ เพราะฉะนั้น เขาทำนาเลยไปทำนามึงทำนาแล้วจนมึงจะเรียนแบบคนจนเหรอ ทำไมไม่เรียนแบบคนรวยล่ะ
ครับ
เออแบบเนี้ยเราต้องคิดมั่ง
ครับผม
เออ
ต้องใช้ อ๋อ
คิดให้เป็นไงคิดให้เป็นเออ
ต้องใช้ความคิดบ้าง
แต่ถามว่าปลูกพันหกร้อยต้นอาจจะล้อม อาจจะล้อมไปไปครึ่งไปค่อน กูก็ยังเหลือสี่เมตรห้ากูก็เป็นป่า
ครับผม
เป็นไอเดียก็ได้ครับ
เออ
อ่าอ่า
เราอาจจะล้อมออก ไร่หนึ่งอาจจะล้อมออกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พัน พันต้นเหลือไว้สักหกร้อยต้นก็ได้นี่
อ่าเหลือไว้แล้วก็เป็นเนรมิตแปลงใหม่ของเรา
อืม
ใช่ไหมก็ไม่เห็นจะไม่เห็นจะแปลกเลยไม่ต้องขายใครก็ได้
ครับ
ล้อมไปห้าต้นเว้นต้นมันก็ยังมีป่า
ใช่ครับ อย่างเนี้ย ปีเดียว
เห็นไหมปีเดียวประดู่นี่ปีเดียว
เห็นไหมฮะ
อันอันนี้ อันนี้ปลูกแบบให้เทวดาฟ้าดินดูแลแต่ถ้าเกิดเรารดน้ำทุกวันล่ะดูแลเอาใจใส่มันล่ะ ใหญ่กว่านี้ไหม
เหมือนเราทำงานประจำ
อ่าเหมือนเราทำงานในออฟฟิศเราดูแลเข้าออฟฟิศแล้วก็ทำงานทำไมจะไม่ได้
อ่า
ได้ออกทีวีด้วย
ใช่ไหม อันนี้ประดู่ อันนี้ปีเดียว
ครับ
ถามว่าล้อมขายผมขายต้นสองร้อยถามว่าคุณอยากจะประดู่ซื้อไหมทุกคนก็ซื้อหมดแล้วแหละ
นี่ครับอาจารย์ต้นไม้ที่ผม
เนี่ยพยุงเงี้ย
อยากนำเสนอ
ขี้เหล็กเงี้ย
ไม้นอกสายตา
อันนี้เรียกช้องนางครับเป็นไม้ประดับดอกสีม่วง
เนื้อไม้ดีมาก นี่ต้นหนึ่งปี
อันนี้ปักชำครับ
เก็บกินไม่รู้กี่รอบแล้วครับ ดูสังเกตยอดมันนะครับ
ปักชำแบบควบแน่น
อันนี้ก็ได้เกือบหม้อเลยนะฮะ เห็นไหม
อืม
แล้วเนื้อไม้สวยมากอย่างแม้กระถินเทพาอยู่เดียวๆปีเดียวเหมือนกัน นะ
ใหญ่ก็ไม้ล้อมเขาอีกไหมที่เราซื้อมา
ไม้ล้อมมากี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ปลูกกระถินเทพาผมเชื่อว่า แพงกว่าพยุง เพราะว่า พยุงสามสิบปีถึงได้ผลประโยชน์ถึงถึงจะตัดได้
สามสิบปีเนี่ยแก่นยังไม่เท่าแขน
ใช่
อันนี้ต้นเทียม
แต่เนี้ยห้าปีตัดห้าปีตัดได้กี่รอบครับ หกรอบ
ผมจะเรียกสะเดาป่าหรือควินิน
มูลค่ามากกว่าอีก
ต้นควินิน
ปลูกพยุงห้าปีให้ก็ยังเคืองกันถึงจะพาไปสร้างบ้านได้แล้ว
ใช่
ต้องดูเวลาด้วยนะครับเวลาห้าปีหกปีอะไรมันแพงกว่าถ้า
แต่ยังไงก็ก็ปลูกไปเถอะอาจารย์ปลูก
ปลูกไปเถอะต้นไม้เชื่อเหอะผมยังบอกว่า
ปลูกไปทุกต้นเลย
ทุกทุกต้นมีใบแล้วไปทำดินเองนะผมบอก
อันนี้คือป้ายเก่าใช่ไหมครับ
เก่าแล้วครับสีสีมันจางแล้วเก่าแล้ว
ไปตรงจุดชมวิวจุดแรกแล้วกันนะครับ
โอ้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 ย โอ้ย
อาจารย์อาจารย์ลองลองลองนอนหน่อยครับ ถ้าผูกถ้าผูกพอดีทำไง
นอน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 ใหม่นอนใหม่
โอ้มึงทำไง ให้กูเป็นเด็กไร
อันนี้ต้นที่ พี่ชายกับพี่สาวผมปลูกนะครับ พี่แอ๊กับพี่เอียดปลูกไว้นะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ต้นนี้คือต้น
ก้ามปู
ก้ามปู
สามขอรุ่นยี่สิบยี่สิบเอ็ด
มันมีชื่อ มันมีชื่ออย่างอื่นอีกไหม
จริงๆแกจะปลูกฉำฉานั่นแหละ
อ่า
แต่ไม่ได้พี่แอลเอาก้ามปูมา
อ่า
อ๋อ
พอมันโตขึ้น
เป็นจามจุรีเฉยเลย
อันนี้จุดคือจุดอะไรครับ
จุดนี้เป็นจุดชมวิว
ชมวิว
จุดแรก คือโซนเนี้ยครับอาจารย์ผมปลูกไม้ว่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น
ไม้ดอก
เหลืองอินเดีย
จุดยากสุดของโปรเจกต์นี้ สำหรับน้องคืออะไรที่
อะไรครับ
ที่เนี่ย
ยากสุด
ในความเห็นน้องอะ
จุดยากสุด
ยากสุด
คือไม่ทำอ่ะ
คือยากสุดตอนคิดกูไม่รู้จะทำยังไงเลย
คือใจใช่ไหม
ใจครับ ใจล้วนๆเลยฮะและที่สำคัญอย่ามองอย่าฟังเสียงรอบข้างที่ที่เป็นลบ
อืม
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่างครับ แน่นอนครับมันมีคนที่
เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
หวังดีประสงค์ร้ายหรือ
แต่ส่วนมากคนจะ ดูถูกเหยียดหยามเยอะ
แล้วแล้วจุดที่ทำให้ใจแบบ ผ่านจุดนั้นไปได้
เพื่อลูกครับ
คิดถึงลูกก่อน
หนึ่งเพื่อลูกสองเพื่อทำในสิ่งที่เรามีความสุขเราทำ
การไปเจอทีมอาจารย์เกิดอาจารย์เปียก
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเป็นจุดแรกเลยที่ เป็นการจุดประกายก็คือคนแรกก็คือท่านดรเกิดนะครับ เป็นคนที่จุดประกายที่ทำให้ผมมาทำโปรเจกต์นี้ คนแล้วคนที่ทำให้ผมมีความรู้และสานต่อ คืออาจารย์เปียก ที่ที่คอยที่จะมาบอก มาคุกคีมาช่วยทำ ไม่ใช่ผมคนเดียวนะ ลูกศิษย์ท่านทุกคนเป็นแบบนี้หมดเลย ไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหนแล้วเรียกร้องแกแกจะไป
ขึ้นได้ครับขึ้นได้ครับ
นะครับ แก ไม่รับบรรยายที่ไหนเป็นเป็นคนที่แปลกไหม
อืม
ทั้งที่มีรายได้ ชั่วโมงนึงเป็นหมื่น
อืม
ไม่รับบรรยาย แล้วก็เป็นอาจารย์ที่ไม่เคยมีโล่อะไรกับเขาเลย แต่ว่ามีคนติดตามเยอะแล้วมีคนชอบเยอะ เพราะอาจารย์คือของจริง อาจารย์คือคนที่
ผมเป็นเกษตรกรที่ผมไม่เคยมีใบประกาศสักใบหนึ่ง
ให้จริง
อืม
แล้วไม่เคยสนใจนะ
อืม
ใบประกาศผมทุกคนเดินไปหลังบ้านนั่นคือใบประกาศผม ไม่ใช่ว่าบ้านผมไม่มีอะไรแต่ใบประกาศเต็มบ้าน ทุกคนจับต้องไม่ได้แต่ใบประกาศผมทุกคนจับต้องได้หมด นะที่เห็นว่าเฮ้ยทำอย่างนี้นั่นคือใบประกาศของผมนะทำไมผมไม่รับบรรยาย เพราะผมเป็นเกษตรกรผมก็ต้องอยู่ที่ทำงานของผม
อืม
ผมก็ต้องทำ
อืม
ใช่ไหมครับ ถ้าคุณจะเป็นเกษตรกรคุณไม่อยู่ในไร่ในสวนคุณแม้แต่อยู่ในไร่ในสวนแล้วไม่ลงมือทำเช่นไปทำงานบริษัทแต่ไปถึงบริษัทแล้วไม่ทำงานเขาไล่คุณออกไหม เราก็ต้องทำงานเชกเช่นกันเหมือนกัน
ครับ
นะครับอยู่ที่ก็ทำงาน ไม่ต้องให้ใครบอกใครสอนมันก็เป็นไปได้อัตโนมัตินั่นแหละ
อืม
น้องๆก็คือแรงมันคือนึกถึงลูกเนาะแล้วก็มีบุญที่มาเจอกันกับอาจารย์
อ่า อ่าอ่า
ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราคิดว่า
ทั้งหลาย
มีคำหนึ่งของ เอ่อพี่พงษา
ครับ
ประธาน
ธนาคารต้นไม้
ธนาคารต้นไม้
ไม้พักกรีน
พักกรีนแกพูดคำหนึ่งที่มันมันอาจจะตรงกับผมนะ ผมอาจจะไม่ได้เก่งอะ ไม่ได้ไม่ได้เก่งอะแต่ว่าผมมีเวลาคิดเยอะ
น่า
แล้วผมก็ทำจริง เวลาผมทำอะไรผมจะทำจริง ไม่ว่าจะเป็นมันจะเกิดอะไรขึ้นผมมุ่งมั่นแล้วผมทำจริง
อืม
มันจึงมันจึงเกิดโปรเจกต์ที่
มีพลัง
ใช่
คือคือคือ
แล้วแล้วอาจารย์เปียครับอาจารย์ก่อนจะมาเป็นเกษตรกรเนี่ยจุดที่ทำให้อาจารย์ ยากสุดที่จะเปลี่ยนมาเป็นเกษตรกร
ยากสุดเลย
อืม
เมื่อก่อนนะผมทำงาน รัฐวิสาหกิจ
อืม
ตื่นเช้ามา แม้จะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนก็ต้องไปทำงานเพื่อคนอื่นเสมอ
อืม
แต่ไม่เคยทำงานให้ตัวเราครอบครัวเราสามสิบวันได้เงินมาทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็ต้องมาซื้อทุกอย่าง
อืม
ผมก็ทำไม้ต้นไม้ไม้ประดับขายเป็นอาชีพเสริม
อืม
ผมบอกว่า มีวันหนึ่งผมไปขายที่งานแคนตาลูปที่อรัญ ผมขายต้นไม้ที่ผมทำเป็นงานอดิเรกเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยผมได้เจ็ดหมื่นเท่ากับเงินเดือนผมทำทั้งปี
โอ้
อืมอายุเท่าไหร่อาจารย์
ก็ประมาณปีสามสิบเจ็ด
ปีสามเจ็ด
อันนั้นคือความลับเลยว่า
สามเจ็ดตอนนั้น
ทำขายวันเดียวเนี่ยรายได้ทั้งปีเลย
คือขายเจ็ดวันเนี่ยเท่ากับทำงานสามร้อยหกสิบห้าวัน
อืม อืม
แล้วไม่เหนื่อยด้วย
แล้วก็เป็นสิ่งที่รักที่เป็นงานเหมือนอดิเรก
ใช่แล้วเราก็ทำมาผม
เป็นการเป็นสิ่งจุดประกาย
ใช่จุดหลังจากนั้นผมก็เตรียมตัวสามปีผมก็ลาออกมาเลย
อ๋อแล้วปิ้งแล้วสามปีคิดแผนเลย
ลาออกมาในขณะที่ประเทศไทยเกิดวิกฤตการณ์
พอพอดีเลย
ต้มยำกุ้ง
โอ้โห
ค่าเงินบาทลอยตัวทุกคนเปิดท้ายขายของเอาของเก่างัดมาขายแต่เราสวนกระแส
โอ้โห อืม
ทิ้งเงินเดือนออกมาเขาหาว่าผมบ้า
โอ้
แต่ผมผมไม่สนใจหรอกเพราะชีวิตกู กูมองแล้วไม่มีใครเข้าใจชีวิตเราหรอกว่ากูมองนะ
อ๋อ
มันหรูข้างนอกแต่ข้างในมันกลวง
ตัว
หลังจากนั้นผมก็ท่องเที่ยวไปค้าขายไปนู่นไปนี่มาอีกประมาณสักสิบปีผมมาอยู่เขาฉกรรจ์ในสิบห้าปีผมถึงเริ่มมาอยู่ตรงนี้แล้วผมก็เริ่มทำทำจาก ไม่มีข้าวกิน กินน้ำมะพร้าวแทนข้าวกินน้ำมะพร้าวแทนข้าว กินข้าวคลุกน้ำปลาพริกป่นยอดกระถินที่ตัดเนี่ย
จะรันทดอะไรขนาดนั้น
ห้าหกเดือน ไม่มีใครให้ยืม ผมทนจนเมียผมบอกว่าถ้าพาฉันอยู่เงี้ยให้เลิกกันเถอะบอกรอฉันสักปีหนึ่ง
อ่า
แต่ได้ความมุ่งมั่นแล้วเป้าหมายที่ชัดเจน จุดหมายมีผมก็ขยายพันไม้ขายซึ่งเป็นรายได้เร็วที่สุด
อืม
ใครตัดต้นไม้ทิ้งกูจับมาช้ำมากูทำหมดนะครับตอนนี้ราคาห้าร้อยกูไม่มีตังค์ต่อสามร้อยกูก็ต้องขายเพื่อจะเอาเงินมากินก่อนวันนั้น
อืม
นะ หลังจากนั้น เกินครึ่งปีเนี่ยชีวิตผมก็รอดมีอาหารครบสามมื้อแล้ว แต่บ้านยัง ฝนตกยังรั่วเอากระแป๋งไปรองอยู่ มุ้งยังไม่มีเอาอาหารก่อนอันดับแรก แต่ที่หลับที่นอนแม้แต่ลำบากแต่มันก็ยังได้นอน หลังจากนั้นอีกสี่ห้าปีผมก็มาสร้างบ้านหลังเล็กๆหลังเนี้ยด้วยน้ำพักน้ำแรง
อืม
ต้นไม้ทุกต้นในบ้านผมสิบห้าไร่ปลูกไปหมดก่อนมีป่ากระถินสาบเสืออะไร ผมถางดูมือผมแล้วกันเนี่ย
อืม
นะครับ
เนี่ยดูมือผมแล้วกันเนี่ยผมทำมา
มือเป็นไรครับ
ขออนุญาตอาจารย์
ความที่ผม
โอ้โห
ทำมันมา
มือแข็งยิ่งกว่านักกีตาร์อีก
ในขณะที่ที่ที่ผมยังคิดไม่ออกว่าวันนี้
แข็งเป๊กเลย
ผมจะเอา ข้าวที่ไหนมาหุงกินแต่ขณะที่ผมคิดมือผมยังทำงานอยู่ ผมไม่เคยมานั่งคิดเฉย
ใครบีบมืออาจารย์มือหัก
อาจารย์ครับวันนี้อาจารย์สบายแล้วนะทำไมมือ
ๆเออ
โอ้โห
ยังเป็นอย่างนี้อยู่ครับ
แต่สบายแต่ว่ามือจะเป็นงี้แต่มันความด้านที่มันมีความสุข
อืม
มันไม่ใช่ด้านทุกข์เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืม
ด้านเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ด้านมันมีความสุข แต่มันจะ
อืม
กว่าจะมาถึงตรงเนี้ยเนี่ย
อืมแล้วยิ่งยิ่งเห็นลูกศิษย์แบบนี้ยิ่งมีความสุขนะอาจารย์
มัน มองเห็นมือเนี่ย มองเห็นมือเราเนี่ย
อืม
นึกถึงอดีต เฮ้ยถ้าเราไม่ฝ่าฟันถ้าเราไม่กล้า
อืม
เราไม่ตัดสินใจทำอย่างนี้เราไม่มีจุดหมายไม่มุ่งมั่น จิตใจไม่เข้มแข็ง
อืมใจเนาะ
มันก็มาถึงจุดนี้ไม่ได้อันนี้ก็เป็นย้ำเตือน ตรงนี้แต่วันนั้นเราไม่มีอะไรเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่มี
ไม่มีใครช่วย
จอบก็ไม่คมมีดก็ไม่คมเลื่อยก็ไม่มีต้องทนเลื่อย แต่ไม่เคยมานั่งคิดว่ากูจะต้องไปหาเลื่อยแล้วมานั่งคิดเลื่อยไม่คมกูก็เลื่อยไปกว่ากูจะได้เลื่อยใหม่ต้นไม้กูขาดไปหลายต้นแล้ว
อืม
ไม่เคยรอเวลา ทำไปผลสุดท้ายมันก็มาถึงจุดนี้ไม่ได้รวยแต่อยู่ได้แบบสบายๆแบบนี้นะครับไม่ลำบาก เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเรา จงอดทนและสู้มัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาของมันถ้าเราท้อเมื่อไหร่แรงเรามันหมดไปครึ่งนาทีค่อนทันทีเลยไม่อย่าไปท้อมัน แล้วก็ทำงานด้วยความสนุกไป ไอ้ตรงเนี้ยผมว่าทุกคนต้องสำเร็จ แน่นอนเมื่อก่อนเนี่ยผมเผาถ่านไม่เป็นผมตัดไม้ให้เขาหน่อยมากมายมหาศาลเลยวันนั้นถ้าผมเผาถ่านเป็นผมก็ได้เงินเยอะ วันนั้นเผาถ่านผมก็เผาไว้แค่ใช้ ผิดมั่งถูกมั่งวันนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ แต่วันนี้
ค่อยเรียนรู้มา
แต่วันนี้ผมผมมีที่นอนหลบแดดหลบฝนอย่างสบายมีอาหารกินครบสามมื้อ
ครับ มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศเลย
มีความสุข เออ นี่สิ่งผมเนี่ย
ลูกศิษย์สำเร็จก็มีความสุข
แล้ววันนี้ผมก็ตั้งปณิธานว่าสิ่งที่ผมวิชาเนี่ยผมไม่มีเงินให้พวกเรานะที่มาหาผมไม่มีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติให้ใคร
เฮ้ยรดน้ำเลย
แต่สิ่งที่ที่ที่อยากจะให้พวกเราก็คือวิชา
ปิดปั๊มเล็กก่อนนะ
วิชานั้นเพื่อจะกลับไป มีวิชามันก็ไปหาเงินได้ มีเงินไม่มีวิชาเงินมันก็หมด เอ๊ะตรงนี้อยากให้พวกเรา สู้ต่อไปแล้วอย่าไปท้อถอยแล้วก็ต้องทำงานให้มันมีความสุขเกษตรกรผมต้องบอกต้องเป็นอาชีพที่มีความสุขที่สุด
ครับ
ถึงจะยังไงมาก็แล้วแต่
ที่จริงโอกาส ผมผมอยู่กับอาจารย์มาปีกว่าๆอาจารย์มี มีโอกาส ที่จะหาเงินเยอะมาก
อืม
ถ้าเป็นผมนะ
อืม
เดือนปีหนึ่งอ่ะหลักสิบล้าน
อืม
เรื่องจริงไม่ได้โม้เลย
อืม
เพราะว่ามีปลูกป่า มีคนปลูกป่าไซนู้นไซนี้เยอะแยะมากมายเลยอาจารย์เลือก
อืม
แค่แค่คนที่พอที่จะมีแล้วก็เขาไม่มีเวลาจริงแต่ถ้าเกิดว่าใครพอที่จะทำเองได้ ทางทางที่หาเอาเงินเขาได้นะ อาจารย์บอกว่ามาซื้อต้นไม้กับอาจารย์ไปปลูกเถอะแล้วสอนวิธีการด้วย
อืม
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ที่ผมก็ ผมโชคดีที่มีอาจารย์แบบนี้แล้วก็ทุกคนก็มีอาจารย์แบบนี้
ณมาทีแรกอยู่กับผมจะจ้างผมปลูกสิบไร่ ไร่ละหมื่นสองแสนสอง บอกให้เดี๋ยวมาทำกันใช้เงินพวกเพื่อนมากินกินข้าวกินอะไรหมดไปไม่กี่บาท
ผมรู้สึกว่าผมจ่ายไปหมื่นหนึ่ง
หมดไม่กี่บาทเอง ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดผมผมจะเอาเงิน มันไม่ได้ยากเลยแล้วเขาก็พร้อมให้ผมด้วยความเต็มใจด้วย
พร้อมอยู่แล้วครับ
แล้วอีกหลายหลายรายที่ผมทิ้งเงินปีที่แล้วเนี่ยเป็นล้านล้านบาทเพราะ ผมไม่อยากทำอย่างนั้น รู้สึกว่ามันไม่มีความสุขเลย
อืม
ที่จะไปเอาเงินเขาแล้วเขาก็ลำบาก
ครับ
คนกู้เงินจะมาปลูกที่ไอ้ปลูกต้นไม้ผมยังไงไปปลูกเองเลย ไม่ใช่ปลูกต้นไม้แล้วเป็นหนี้เพราะผมไม่ได้ต้องสอนให้คนเป็นอย่างนั้น
ครับก็หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ ปลูกป่าหลายแปลงละหลายต้นแล้วแหละ
อืม
เออคือก็อยากเดินตามอาจารย์ครับอยากจะมีป่าไว้แม้ จะไม่ใช่ที่ของตัวเองก็ปลูก ปลูกฟรีก็ยังปลูกเลยครับ
อืม
ยังไม่ได้ตังค์ก็ยังปลูกไม่มีปัญหา
จงจำไว้เถอะการปลูกต้นไม้บนผืนต้นไม้สักต้นหนึ่งเราจะไปเกิดแผ่นดินใครก็แล้วแต่มันมีความสุขไม่จำเป็นต้องมาเกิดในแผ่นดินเราหรอก
ครับ
ปีแล้วผมก็บริจาคต้นไม้เป็นพันๆต้นหลังจากผมขายไป ก็ให้ไปสำหรับคนไม่มีผมก็ให้
คนรักป่า